นำครูพระรักจำ
นะศรัทธาเยอะมากนะครับที่วัดป่าเกาะแหลม
ครูกระทำพิธี
นครราชสีมานะครับนะศิษย์ในสายของ
อันเป็นสิ่งมหา อิสราธิบดีโลก
นะ หลวงพ่อสมัยฮะวัด
จงมาช่วยชูอุปถัมภ์
ป่า เกาะแหลมนะครับ
แก่หลวงพ่อสมัยสุจิตโต รวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่าน อีกทั้งพระปิตุเลศเกศเกล้าชลนี
ครับนะหลวงพ่อสมัยนะครับ
อีกทั้งเทพยดาทุกราศีพร้อมสะพัง
นะวัดป่าเกาะแหลมนะครับนี่ฮะ
จงมาสถิตยับยั้งคอยรักษา
นะศรัทธามากันเยอะมากนะครับมากันเยอะมากนะครับ
ช่วยอนุโมอุปถาก
นะนี่
ตามหลักพระประสงค์
อันนี้รอนะฮะรอเข้าหาหลวงพ่อสมัยนะครับ
ที่แจ้งเหตุในวันนี้
นะบางคน
ขอเชิญเทพยดาเจ้าทุกทิศาทุกราศี
ก็นะบูชาวัตถุมงคลมาด้วยนะครับมาให้ท่านเจิมและจานให้นะครับ
จงมาช่วยชู
นะเจิมและจานให้
ช่วยหลวงพ่อสมัยสุจิตโต
นะก็มีทั้งเรือนะมีทั้ง
และ วัดป่าเกาะแหลมและลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนทุกๆท่าน
นะรูปเหมือน ฤาษีนะครับนะรูปเหมือนฤาษีนะครับ
จงช่วยปกป้องคุ้มครอง
นะเรือเนี่ยจะเยอะมากนะครับนะเรือสำเภานะครับ
ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง
มีสำเภาเล็กสำเภาใหญ่นะครับ
อย่าให้เกิดมี
นะสำเภาเล็กสำเภาใหญ่นะถือมาคนละลำคนละลำนะครับนี่ฮะ
ขอความสำเร็จเป็นเหตุนี้ ซึ่งลาภยศสุขสรรเสริญ
นะแล้วก็จะมีวัตถุมงคลแล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ใครจะบูชาอะไรนะครับ
สิ่งต่างๆที่ปรารถนาจงสำเร็จทุกประการ
ก็เอามาให้หลวงพ่อสมัยท่านจานและเจิมให้นะฮะ
เสมอหนึ่งพระโอษฐ์อมรินทร์ฤทธิ์อันเรืองเดชเดชา
อาจต้องใช้เวลา นะค่อนข้าง นานอยู่เหมือนกันนะฮะ
ขอ เดชะพระโลกุตระ
นะ นี่ครับนะหลวงพ่อสมัยฮะ
จงมาประสิทธิประสาทพรในวันนี้เถิด
นะเป็น งานไหว้ครูนะครับนะฮะนี่ฮะ นะหลวงพ่อสมัยฮะวัดป่าเกาะแหลม นะ เนี่ยครับ ครับอันนี้เรือนะครับนะฮะท่านนะจานเรือนะครับแล้วก็ นะ
อิติปิโสภควา สาธุ ข้าพเจ้ามือสองสิบนิ้วของข้าพเจ้าขอยกขึ้นในระหว่างเหนือคิ้วประนมนมัสการ ข้าพเจ้าจะรำลึกถึงสรรเสริญเจริญพระพุทธคุณ คุณบิดา21คุณมารดา12คุณพระแม่โพสพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14คุณพระแม่ธรณี21 คุณพระแม่คงคา12คุณพระเพลิง6 คุณพระพาย
เดี๋ยวผม นะตอนนี้หลวงพ่อสมัยนะท่านเมตตาจานนะจานเรือสำเภานะฮะ
7คุณอัครา 41คุณอัครา 33คุณอาจารย์ 10 ทิศ
จานเรือสำเภาให้ นะครับ
คุณพระอุปชาคุณกรรมวาจา คุณอนุศาสตร์คุณอัศวะคุณปัสสวะคุณมิสวะ คุณดวงแก้วสามประการ คุณศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227คุณพระมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่ง
หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมฮะ
จึงรวมกันเป็นพระโลกุตตรธรรมเก้า ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใด หลวงพ่อสมัยจะทำการสิ่งใด ก็ขอให้จงมาประสิทธิเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักอุตรัตมิงทิสาภาเค สันติยขามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจัก ปุริมติสังทัตรัตโถ ภักขิเนนวิรุณโก ปัจฉิเมนวิรูปโก อุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชา โลกปาลายสัสสิโน เตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจัก อากาสถาจตุมมัฏฐา เทวานาคามหิติกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจัก ขอพร เทพสุธารักษ์ อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงพระกรุณา
ครับนะหลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนครราชสีมานะครับ
เชิญช่วยอภิบาล บำรุงรักษา
นะพิธีไหว้คร
ข้าแต่ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ู นะ บูรพาจารย์นะครับนะหลวงพ่อสมัย
ผู้นำผู้มีอำนาจบารมี
นะวันนี้ลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะนะครับนะก็
ขอเชิญช่วยเสด็จมาคุ้มครอง ท่านทั้งหลาย ที่มาในงานไหว้ครูของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมัยสุจิตโต ในมณฑลพิธีในวันนี้ อย่าให้มีศัตรูหมู่มารมาทำลายได้ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ครับนะหลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนะครับนะ
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
งานไหว้ครูนะครับ
มีตบะมีเดชมีเดชะมีบารมี ข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำการสิ่งใด ขอจงมาประสิทธิ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับนะมี
ขออำนาจบารมีแห่งมหาราชทั้งสี่
นะลูกศิษย์นะบูชาเรือ
โปรดนำพลโยธาเสด็จมา
นะเรือสำเภาฮะมีสำเภาเล็กสำเภาใหญ่นะครับ
รักษาการบัดเดี๋ยวนี้
ก็ นะผมลองสอบถามแล้วนะครับนะผู้ที่บูชาเขานะ
เถิ ด
มีอาชีพนะค้าขายนะครับนะ ก็นะเขาเชื่อว่าเรือสำเภาเนี่ยนะช่วยเรื่องการค้าขายนะครับ นะที่เขาบอกว่าค้าขายดีมีกำไรอะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะ นะก็บูชาเรือสำเภาเยอะนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
บางคนก็เอากระเป๋ามาให้จานนะครับนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็นะเอากระเป๋ามาให้เจิมนะครับตอนนี้ท่านจานอัคระนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังวันทิตวา ธัมมังวันทิตวาสังฆังวันทิตวา ข้าพเจ้าขอไหว้ซึ่งพระพุทธคุณนั้นพระธรรมคุณนั้นพระสังฆคุณนั้น
ท่านอธิษฐานจิตให้
อันหนึ่งข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดาคุณครูประชาครูบาอาจารย์ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา หลวงพ่อสมัยและลูกศิษย์ลูกหารวมถึงวัดป่าเกาะแหลม ท่านทั้งหลายจงมารับเครื่องเซ่นสังเวยทั้งหลายทั้งปวง ที่จัดเรียงไว้ บนทนประรำพิธี มีทั้งหัวหมู อาหารหวานข้าวต่างๆจัดเป็นเครื่องบูชา
ครับนะเยอะมากฮะคนเยอะมากนะครับนะ
ทั้งบายสี รวมถึง สิ่งที่เป็นมงคลต่างๆขอท่านทั้งหลาย จงมารับเครื่องเซ่นสังเวยทั้งหลายทั้งปวงนี้ ที่
นะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะจริงๆนะครับหลวงพ่อ
ท่านหลวงพ่อสมัย
สมัยวัดป่าเกาะแหลมนะครับ
สุจิโต รวมถึงลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่าน จะถวายไว้
นะ
ขอท่านทั้งหลาย
Kampeenews เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะแต่ก็ได้ยิน
จงมา รับเครื่องเซ่นสังเวยทั้งหลายทั้งปวงนี้
นะชื่อเสียงของหลวงพ่อสมัยมานานแล้วนะครับ
ถ้าขาดตกบกพร่องประการใด
นะวันนี้นะรถ จอดเต็มพื้นที่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ก็ขอกราบอภัยกับครูบาอาจารย์ไว้ในครั้งนี้
นะลูกศิษย์ลูกหามาแน่นเลยนะครับ นะเป็นงานไหว้ครูของหลวงพ่อสมัยนะครับ
และขอท่านทั้งหลาย
ตอนนี้เป็นการบวงสรวงนะครับนะช่วงที่บวงสรวงเนี่ย
จงอำนวยอวยใจให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะก็มีการบวงสรวงหลวงพ่อสมัยก็
จงอยู่เย็นเป็นสุข
นะน
จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ำเป็นประธานนะครับนะเป็นประธานในพิธีบวงสรวง
ทำหน้าที่การงานการเงิน
แล้วก็เป็นประธานในพิธี นะ
การครองชีวิต
ขอพร
ขอให้ราบรื่น
ที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ใหญ่
ขอให้ข้าพเจ้า ทั้งหลายทั้งปวง
ของที่วัดแห่งนี้นะครับนะตั้ง
ที่มาร่วมในงานพิธีในครั้งนี้
ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ
จงมีเงินทอง จงโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ปรารถนาลาภยศสุขสันต์ประเสริฐก็จงบังเกิดมี และข้าพเจ้า ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทุกๆคนทุกๆท่าน
นะหลายคนบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าหลวงพ่อสมัยลูกศิษย์ลูกหาท่านจะเยอะมากมายขนาดนี้นะครับ
ทุกๆรูปทุกๆนาม จงมาประดิษฐ์ ในวัด ป่าเกาะแหลมในครั้งนี้ ที่มาในงาน
ครับนะหลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนะครับนะลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะนะครับวันนี้เป็นงานไหว้ครู วัดป่าเกาะแหลมนะครับนะคนเยอะมากฮะ นะเยอะมากจริงนะหลวงพ่อสมัยนะ ศรัทธาของผู้คนนะครับนะที่มีต่อหลวงพ่อสมัยนะตอนนี้ท่านมาที่ด้านหน้าวัดนะครับนะซุ้มประตูหน้าวัดนะครับ นะก็กว่าจะเดินถึงหน้าวัดก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า นะศรัทธา มหาชนเยอะจริงๆนะฮะวันนี้ นะดูฮะแถวยาวไปถึง ด้านหน้าประตูเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราไปด้านหน้าประตูรอ นะครับนะซุ้มประตูฮะนะบุญรักษาบารมีธรรมคุ้มครองนะครับนี่ นะซุ้มประตูของวัดนะครับ